มันดังผิดปกติเนาะ
เครื่องตาเครื่องนึง
เอออ่ะโชคโชคมันมันดำด้วยแล้วลูกเด้อบุญแบงครึ่งบุญแบงครึ่งอ่ะผ่านมามาตรวจอีก
อารุณโลดค่ะปู่
เอออาวุธเริ่มนาถึงนาชังทองโอ้ตรวจก่อนตรวจก่อนอืมโอ้อันนี้ผิดปกติใหญ่เลยอืมหัวใจเต้นผิดจังหวะ
จ้ะ
มาขักมาเนี่ยคืออืม
ครับปู่
นายขังทอง ต้องไปตรวจคลื่นหัวใจด่วนนะอืมเพราะเดี๋ยวนี้รู้รู้จักหัวใจเป็นแมงแล้วอืม
มันจะเป็นแมง
หัวใจมึงแม่งจ่อมาลืม
ครับ
แสดงว่าอืม ไม่ถึงมึงหมอดผอมได้
แม่งกัดกิน
ไม่ทั้งแม่งไม่ทั้งหมอดเจาะหัวใจปาดคือเขาต้องไปหาหมอไงด่วนเด้ออยู่นั่งหนักเนาะ
ค่ะปู่
แม่งมอด
รักษาว่าท่านได้ผ่าตัดดื้อ ปาดคือเขาได้ผ่าตัดใหญ่นะยืมเนี่ยอืม
ครับปู่
ไม่ได้ไม่ได้อืมหัวใจเต้นผิดจังหวะ ความดันขึ้นสูงเลย
ครับ
ดันสูงสูงเลยอืม
ความดันทุรังค่ะปู่
เออดันไม่ฟังใคร เออเนาะเอาแต่ใจตัวเองนะเนี่ยคุณหมอ ตรวจให้แล้วนะเนี่ยอืม เอาอย่างนี้เออความดันร้อยเก้าสิบป้า ดลืม
ความดันร้อยเก้าสิบติปู่
มันก็สูงคักสูงไงค่ะลืมร้อยเก้าสิบผมได้ลืม
ครับ
สำหรับวันนี้หิบไปตรวจเด้อจะทำว่าไรเด้อหิบไปเด้อหิบไปเด้อ
ครับปู่
หรือว่าอยู่ในผ่าตัดหัวใจคุณนึง
ครับ
อาจจะหัวใจรั่วแบบว่ารู้ตัวเด้อ
เอามาให้พ่อ สามร้อย
หัวใจเหี้ยหัวใจห้วย
ค่ะ
ไปจะใส่น้อยนั่งหนักหน่อยเนาะ
สามร้อย
ค่ะปู่
เอออ้าวขอให้นายขังทองมือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาพเฮงๆแล้วก็ดูว่าไม่ได้หนังติดมากอีก นี่แหละหัวใจแม่มันเป็นก็คือติดเขาเรียกตัว เออคิดปกติอื่นได้อยู่ไม่มันพอต่างเบาหรือ
ครับปู่
ติดมากมันแนวตรวจมันก็อึ้งนั่งหนักหน่อยเช็ดให้เรียบร้อยหรือว้ายมาขัดมันเนี่ย ติดออกมาจนได้อ่ะเขาใคร ตรวจเอ็กซเรย์อีกอ่ะ
แตงโมกันค่ะ
โอ้ยเรื่องแต่โม่
ค่ะปู่
แต่ว่าท่านตรวจอะโอ้หัวใจปั่นป่วนเนี่ย
ค่ะปู่
นางละอองดาวทูถึงงาพร้อมครอบครัวโอ้ โอ้ โอ้ยว่าไงเอามาคือดังโอ้ยเจ้าไข่หัวใจเจ้าไข่มาเปิดเจ้าไข่ลืม
ครับปู่
หัวใจดังโอ้
เอาใจทรมาน
โอ้เจ็บปวดโอ้ โอ้ยบ่ดังบ่คือบ้านคือเมืองเขาเนาะอีนั่ง
มันจะ มันจะทรมาน
หัวใจเขารับบ้านกับมือเออหัวใจข้างอดข้างโอ้ยหมายลืมเคยเห็นบ่ลืม
ครับ
โอ้โอ้หัวใจปวดพ่อนี่แหละคนแรกในโลกอืม อีหยังว่ะ เออคือปกติลูกหลานพอเปิดเอาหลายอย่างนี้อืม โอ้ถือว่า
นอนอยู่กับข้าง
ถือว่าได้ขึ้นโรงพยาบาลพิเศษบ่เนาะ บาล โรงพยาบาลพิเศษน่ะเออคือโรงพยาบาลอื่นเขาบ่รับเด็กเลยอืม
ครับ
มือโรงพยาบาลปู่ตานี่แหละอืมเฮ็ดพิเศษซะเนาะเฮ็ดโรงพยาบาลปู่ตาซะเนาะอืม
จ้าปู
เออลูกหลานมันปวงหลายคืออืมคนละคนกับหัวใจดังโอ้ยว่าคันว่าอืม อ้าวข้าอยากให้หัวใจเข้าดังโอ้ยก็ไปซื้อซะเด้อชิปเกตมึง
สิบเจ็ดติปู่
ไง เออไปซื้อซะเด้ออีนั่งแต่งโง่มาถึงบ่ได้โอ้ เดี๋ยวมืออื่นพอตรวจใหม่ค่ะเฮ้ยๆแล้วก็เรื่องว่าอีนางแตงโมของใคร
จ้าปู่ อ่อนอนงค่ะปู่
ของอีนางออดอนงอืม เอามาเปิดจังไหนเดี๋ยวเนี่ย เออหัวใจลูกหลานมันบ่ปกติอื่นเลย ของอีนางโชมมาก่อน ก็คือรอดบ่รอดว่าค่ะ โอ้ยว่าค่ะทั้งโอ้ยทั้ง หายใจหน่อยหายใจง่ายเลย
ครับ
อีนางโชมมาก่อนนี่ก็โอ้ก็คือรอดบ่รอดพอว่าค่ะ เออเอาช่วยหายใจก็ขอว่าค่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพอคือทางหมอไปเขตไปหายแล้วลูกเด้อเออช่วยหายใจเนาะพอมือร่มหายใจถูกต่ออีนางโชมมังอ้อนอ่ะ ขอให้อีนางโชมมังอ้อนมือเข้ามือรับมือเข้ามือมันอายุวันนั้นถูกขับพอละหึงหึงแล้วก็รู้ๆไว้ของใครมา
ของของหนูค่ะปู่
โอ้
อันนี้คือโอ้ยแห้ง
อันนี้ของอีนางนาคน้อยเดี๋ยวตรวจก็ คุณน่ะยืมข้าเดี๋ยวหัวใจก็แบบ
ครับ
เอามันขยันข้างข้างอืม หัวใจอีนางนาคน้อยอืม เพิ่งจะยิ้มเพิ่งจะไข่เพิ่งจะขัว
ลูกไปรูปสองสองไม่เป็นดอกสองสอง
เอาหัวใจเป็นเรื่องทางกับมือเนาะ เออของอีนางนาคน้อยถามว่าผ่านไหมผ่านอยู่นะ
ค่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่หัวใจดอกหรอกไม่หัวใจแมงไม่มีหัวใจแป้หรอกหัวใจสดชื่นเป็นบางเวลา
อยู่กับปูเหรอคะ
เออมีความสุขนะพ่อนะ โอ้ยดังดังมันก็ดังจังค่ะ
หมดแล้วค่ะปู
เออดังไปทั่วถือทั่วเรียนหัวใจลูกหลานนะอืม อ่ะขอใครอืม
นางมันจะรถจะปูวันเกิดจะปู
เออ Happy birthday to you เดี๋ยวต้องตรวจหัวใจกันเด้อลูก Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เพราะว่าหัวใจมันตึงคอ Happy birthday to you ห้องแห้งบ่ได้เด้อลูกเด้อเพราะว่าอีนางปั่นจะรถท่าดื้อเออถ้าบุญวันเกิดห้องแห้งบ่ได้หัวใจเดาะอันนี้ก็ได้
นั่งหน่อย นั่งหน่อย
หัวใจพลิกปกติอีกแล้วบานของอีนางปั่นจะรถท่าดื้อ อีพ่ออวยพรวันเกิดให้ลูกหน่อยขอให้อีนางปันจะรถมือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะอย่าไปคิดอะไรมากมายหัวใจเต้นผิดจังหวะนะพ่อดูนะ เออเอาก็คือขั้นอยากเต้นให้มันถือจังหวะ ให้ไปคือกันคือแล้วลูกเด้อวันเกิดวันที่สี่เนาะพศสองห้าสองหก เอากันคือเอากันคือสองห้าสองหกค่ะตัว
สองห้าสอง จ้าปู่
พ่อโชคเกิดเนาะอืมเกิดวันที่สี่เนาะ เออขั้นอยากให้มันถือจังหวะ ก็ต้องอายุสิบเก้าปีเข้าใจไหมลูก
ครับปู
อายุสิบเก้าปีนะลูกนะอ่าหึงหึงรวยรวยโชคโชคมันมันอืมของข้างมา
เดี๋ยวไป
เอฟซีจ้ะ
ทำเวลาหน่อยคุณหมอจะไปตรวจอีกอืมเข้าใจไหมคุณหมอไม่ค่อยว่างอืม มันดังมันเป็นคือเรื่องอืม
ครับปู
คือหนังคุณหมอเนี่ยเออเขาเชิญไปเมื่อไหร่อืม
ครับ
ตรวจทุกวันกับตรวจตรวจทุกเสียงหน้ากับตรวจมาเรื่องอืม
ครับปู
ห้ามจะเชื่อตรวจทุกคนขามกับมึงอืม นางกะวีวันคุ้มคงค่ะอืมพระสงฆ์ทางบุญพบกับนางจินดาคือพิริยะกุลอืมก็จะหาด้วยว่าเป็นยังบ่ได้เบิ่งเครื่องอันอืมตรวจพร้อมกันครับเป็นหยัง
อ่า ไปไป เดินทางปลอดภัย
นางกะวีวันกับนางจินดา โอ้ ก็ดีกันได้เรื่อง
ครับปู
เป่าเรื่องเป่ารอบแรกเป่าอืม
รอบแรงเป่า
อืมอ่ะหัวใจ เต้นพร้อมกันเลยนางจินดากับนางกวีวันมือเป่านะลูกแล้วเครื่องบ่ายๆนี่แหละอืมบ่ายๆแล้วลืมแล้ว
ครับปู ครับปู
เอออาหารมือขบมือหลับมือขบมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยๆไหนมาเร็วๆเออ
เอฟซีจ้ะปู่
เอฟพีผ่านทางช่อง บักเสียเอกถอดแหวนขึ้นนี่ไม่จ่ายอืมว่าได้จ่ายกับพ่อว่าได้เป็นหนี้ผู้ใดอืม
<laughs>
เออร้ายกูร้ายคนนางรถจนากงกระเรียนเอาก็กระเรียนว่ะ
จ้ะ
กงกระเรียนกันตัว ถวายพวงมาลัยเก้าพวงด้วยอืม พร้อมกับเออร้ายกูร้ายคนร้ายคือเสียงเรื่องหน้ามาตรวจพร้อมกันใช่ไหมลูกเด้อเอารอบเดียวให้มันเร็วรวดเราคำคำเอาคลิปเก้านั่นนะอืม
สิบ
อาให้ลูกรักมือฉกมือดับมือฉกมือไม้อายุวันนั้นสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาผ่านผ่านผ่านมาของใครอีก อันนี้ของใคร นางนันทดา แก้วตาเออขอสะสมทางบุญของละเก้าเก้าแล้วตรวจขึ้นหัวใจผ่าน อันนี้ของละเก้าเก้าผ่านนะลูกนะ อ่ะขอให้หึงหึงรวยรวยตลอดไปนะลูกนะไม่เป็นไรอืมมา
ของของ ใช่เอกจ้ะปู่
โอ้ นายเอกก็ใช้ความหูงาน กับอีนางวิไรวันก่อนก่อน ร่วมบุญกับปู่ตาปู่คือพระเขาห้าร้อยหกสิบแบ่งหนักแบ่งหนัก
แบ่งยากติปู่
แล้วกลับมาเคยอืดกันตู้ ว้า มันหนังเอ๊ะว่าไก่ก็ได้จ้ะ ว้า คือข้างหลังมาหาวเลย มันคือทำบาเรื่องบานเรื่องเรื่องเขาแต่ว่าเออ เออว่าไก่หาวนอนกับไม่อืมอืม
ว่าแต่หานอน
โอ้ ว่าไก่ทำหาวแล้วบอกเออ ถามหาวเลยลืม
ว่าแต่สามหาว
ครับปู่
ถามหาว่าถามหาวถามหาว นั่นน่ะหัวใจก็มึงถามหาว
สามหาว
เออบอกเออบ่ปกติ
สามหาวหาวหาวหาหาวหกติ
เออเบอร์เออนั่นก็ก็ เป็นอย่างอื่นแล้วก็ก็เป็นอย่างอื่น
บ่ถือจ้ะปู่
โอ้ ว่าใช่เอาข้างเธออย่างหวัง โอ้ เสียงหัวใจหรือเปล่า โอ้ ไปจังไหนก็เรื่องหัวใจลมเหลว เอาอีกแล้วก่อนก่อน หัวใจมันเป็นจังข้าง
ลมเลย
พอจะร่มเหลวแล้วเร็วพอเร็วๆเนี่ยพอจะร่มเหลวแล้วนะ เฮ็ดจังไรอากระตุ้นมากกระตุ้นขึ้นเนาะ เออข้าบ่อยากให้ร่มเหลวหูจักบ่
จ้ะปู่
เร็วๆสิบเก้า
สิบเก้า
เร็วๆ เออได้หรือเปล่าเอองั้นก็ก็จะเป่าตายเรื่อง บ่ปอดจะตึงเขาแห้งบ่ค่อยว่างอืมเด็กโชคหวยบ่หันบ่ให้เหมือนดูอืมเนาะก็ตู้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 อ่ะให้มันผ่านสักสิบเก้าอ่ะอ่ะผ่านกับผ่านเอาไป ให้มือโชคมือรามือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระ แล้วก็หมดยัง
นี่จ้ะปู่ของยิ้มจ้ะปู่
เอ๊ะเกือบไม่ได้ปวดยืมนะแบบคุณหมอไปก่อนเวลาเนาะ
ขอสะสมบุญนำปู่ครับ
อืมหัวใจยืมแล้วมันเนี่ย แท่ง แท่ง ว่าจะแท่งยืม แท่ง หัวใจยืมว่าเป็นจังค่ะกูนึกถึงลมเหลวกูแท่ง แท่งว่าขัง